อ่าก็สวัสดี แมวบองประโอนกุ๊บกุ๊บคะเนีย แต่ไม่มีอะไรพี่น้องคลิปนี้กะ มาดูรถเกี่ยวพี่น้องเอ้ย กะตอนนี้กะ กำลัง กำลังลุมพี่น้อง ก็คือว่าแหละโซนบ้านผมเนี่ยมันรถมันหลายพี่น้องรถมันเยอะ อืม รถมันเยอะรถมันหลายค่าจ้างก็บ่แพงดอก ฝุ่นทั้งฝุ่นอีกขั้นหนึ่งฝุ่นนะ เห็นบ่ นั้นก็สักพัฒนาให้กันสักพัฒนาขั้นขั้นใหญ่ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นคันเล็กพี่น้อง เป็นคันน้อย ก็คือว่าแหละเนาะมันรถมันหลายมันตัวโลกมันเยอะนี่ มันบ่คือแต่ก่อนนะพี่น้อง สมัยก่อนนี่โอ้ย นั่งถ่าพอแห้งพี่น้อง นั่งถ่าพอแห้งรอถ่าถ่ารถเกี่ยวมานะ เออกะ พากันไปนั่งเฝ้าพี่น้องพากันไปนั่งเฝ้า ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ไปให้นายหน้าเออ คือลำพังไอ้เจ้าของรถเกี่ยวนะเขาไม่เรื่องมากอะไรหรอกพี่น้อง เออแต่มันนายหน้านะมันเรื่องมากสมัยก่อนน่ะ คือแบบ ถ้าเจ้าของหน้า เจ้าของนาไม่ไปเฝ้าก็บ่เกี่ยวให้เด้ <laughs> เออทั้งๆที่เราบอกไว้แล้วนะบอกว่าเกี่ยวให้เด้อ เออลงหม้องนี้แล้วก็เกี่ยวหม้องนี้ให้เด้อ ถ้าถ้าเจ้าของนาบ่บ่ไปเฝ้าก็บ่เกี่ยวให้เด้ เออก็ก็ยังแปลกอยู่ แต่ตรงกันข้ามกับสมัยนี้พี่น้อง สมัยนี้นี่โอ้เจ้าของนาบ่ต้องไป เออนายหน้าเขาโทรเลยโทรกริ้งเลยว่า เกี่ยวไหม เออบอกว่าเกี่ยวก็โอเคเตรียมตัวเลย เออเจ้าของนาก็บ่ต้องมาเบิ่งก็ได้ เออก็คือว่ารถมันเยอะอะเนาะ เออมันมันแบบมัน มันตามยุคตามสมัยนะพี่น้อง ตามยุคตามสมัย เออถ้าถ้ารถเกี่ยวคันใดเกี่ยวบ่ดีหรือว่า หรือว่าเว้าบ่ดีนี่หรือว่าขี้องนี่ แล้วพร้อมพี่น้องแล้วพร้อมสิได้งาน เออแม่นบ่เพราะว่ามันมันสมัยนี้น่ะมัน มันสิเฮ็ดคือเก่าก็บ่ได้เด้พี่น้อง คือชาวนาเขาก็มีตัวเลือกแม่นบ่ล่ะ พอเขามีตัวเลือกนี่ ก็คือจั่งโซนแถวบ้านผมนี่พี่น้อง ถ้าไอ้ ไอ้รถคันใดนี่เกี่ยวบ่ดีหรือว่า เจ้าของรถนี่เว้าบ่ดีหรือว่านายหน้าเว้าบ่ดีนี่ จบพี่น้องจบ บ่ได้งาน เออไม่ได้งานหรอก เพราะฉะนั้นก็ คือว่าล่ะเนาะมันมัน มันอาชีพมันอาชีพรถเกี่ยวมันเป็นอาชีพบริการพี่น้อง อาชีพบริการ เพราะฉะนั้นต้องเฮ็ดให้มันดี เกี่ยวให้เข้าให้มันดี อย่าให้มันมีตกหล่น เออ อันนี้ก็อยากฝากให้กับไอ้รถเกี่ยวนะพี่น้อง เออ แม่นบ่ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูใกล้ๆพี่น้อง ไปเบิ่งใกล้ๆ เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งไกลๆนะพี่น้องเนาะ เหมือนเดิมพี่น้อง หกร้อย โซนบ้านผมนี่หกร้อย โอ้ นี่ล่ะ ย่างตามหลังรถเกี่ยวพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่ง โอ้ หน้าก็ให้บักใหญ่หนึ่ง โอ้ เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย สิย่างให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งทางนี้ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้ให้รถเกี่ยวกลับมาซะก่อน โอ้ย เออ ย่างนำหลัง กะนี่เจอข้าวตั้งแบบนี้เข้าไปเนี่ยพี่น้อง ข้าวตั้งตั้งแบบนี้นะโอ้ย รถเกี่ยวนี่มักพี่น้องบ่ว่าแต่เป็นคูโบต้าบ่ว่าแต่เป็นรถใหญ่แบบนี้ อืม นี่เกี่ยวค่อยๆเกี่ยวแบบนี้ไปนี่ นี่ เอา เล็กกระทัดรัด จิ๋วแต่แจ๋วพี่น้อง แต่บางคน บางคนบอกว่า รถเกี่ยวแบบนี้เนี่ยมันมันบ่ค่อยดีปานใด เออมันเกี่ยวบ่หมดเขาว่า มันสู้คูโบต้าบ่ได้ เออแต่ผมว่ามัน บางครั้งบางทีมันก็มันก็บ่เกี่ยวกับรถได้พี่น้อง บางครั้งบางที่เนี่ยมันมันก็เกี่ยวกับไอ้ คนขับพี่น้องเอ้ย เออว่าเกี่ยวข้าวจะเกี่ยวข้าวดีหรือเกี่ยวไม่ดีเนี่ยมันมันบางทีมันก็อยู่ที่คนขับ เอ่อคนขับบางคนนี่ เขาถอยหน้าถอยหลังเก็บให้หมดพี่น้องเก็บรายละเอียดให้หมดเลยเลย เออ แต่บางคนขับบางคนนี่ แล่นเอาแต่ไหล เออแล่นวิ่งเอาแต่ไร่ เออก็คือว่าเนาะมัน คนเฮ็ดนาก็อยากได้ข้าว เออคนขับรถเกี่ยวก็อยากได้จำนวนไร่ เออมันมันมองคนละมุมพี่น้อง เออแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อยากให้มอง อยากให้มองในมุมที่คนเขาเสียเงินน่ะพี่น้อง มองในมุมชาวนาเขาจ้างมาแม่นบ่ล่ะเออเพราะว่ารถเกี่ยวก็บ่ได้เกี่ยวให้ฟรี เออพอบ่ได้เกี่ยวให้ฟรีก็ อยากให้เฮ็ดให้มันดีๆแหน่คือว่าเนาะเพราะว่าชาวนาก็เสียเงินจ้างแล้ว เออถ้ามาแล่นเอาแต่ไร่เหยียบข้าวถิ้มหมดก็บ่ไหวพี่น้องบ่ไหว เออ ก็เอา ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบนี้ก็ผมก็ ไม่มักคือกันแบบนี้พี่น้องมักแบบไม่ไม่เร็วไม่ช้าจนเกินไป ถ้ามันเร็วหลายนี่มัน มันแบบ ข้าวมันอยากออกก้นจักหน่อยคือว่าล่ะเนาะ แต่อันนี้ก็ค่อยเป็นค่อยไป เออหกร้อยก็คือว่าเนาะ ฮะโอเคพี่น้องคลิปนี้ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากมาย มาถ่ายให้เบิ่ง รถเกี่ยวคันเล็กๆเออแล้วก็อยากฝากไปกับไอ้เจ้าของรถเกี่ยวก็เกี่ยวให้ ไอ้เจ้าของนาก็ดีๆนะคือว่าเนาะมันมันเขาจ้างมาเนาะ เขาจ้างรถเกี่ยวเด้เขาบ่ได้ให้รถเกี่ยวเกี่ยวฟรีแม่นบ่ล่ะเพราะฉะนั้นก็เกี่ยวให้เขาดีๆนะแค่นั้นแหละ อ่าอ่าโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้องสวัสดีครับผม